คฤหาสน์หนุ่มกรรชัยหลังเลิกเป็นดาราผันตัวเป็นพิธีกร อีกหนึ่งพิธีกรหนุ่มชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเขา และจะเห็นว่าทุกวันนี้พี่หนุ่มมีผลงานเป็นพิธีกรหลายรายการ ที่ถูกพูดถึงมากสุดๆก็คือรายการโหนกระแส ที่เจ้าตัวก็ได้รับคำชื่นชม ดราม่ากำลังใจจำนวนมาก ในประเด็นต่างๆที่เจอ ล่าสุดพี่หนุ่มเปิดใจผ่านทางรายการ เล่าก็เล่าวะ อี พี สิบ ดำเนินรายการโดยน้าเน็ก โดยพูดถึงความสำเร็จของโหนกระแสกับจุดเริ่มต้นห่างไกลกันไหม พี่หนุ่มเผยว่าเกินคาด ผมไม่ได้หวังเลยในครั้งนั้นนะ ย้อนหลังกลับไปผมหวังแค่ว่าจะทำรายการนี้แบบไม่ขาดทุน ช่วยเหลือสังคมแบบบางๆ เพราะผมตัวเล็กๆ แต่มารู้ตัวว่ารายการไปไกลมาก มันเปลี่ยนจุดผม จากที่ทุกคนด่าผมหนักๆ กลายเป็นให้กำลังใจสู้ๆนะ แต่จริงๆไม่ต้องให้กำลังใจไม่ต้องบอกให้ผมสู้ๆ เพราะมันทำให้ผมรู้ตัวว่าผมกำลังยืนอยู่บนความคาดหวังของคน จากคนที่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเจ้าชู้นู่นนี่นั่น สู่วันที่หลายคนคาดหวังในวันนี้คุณจะช่วยเขาได้ ไม่นานมานี้รายการโหนกระแสเริ่มแพร่ภาพออกอากาศครั้งแรกทางช่อง ยี่สิบแปด เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเห็นได้ว่ารายการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนกว่า สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว ตัวเลขรายได้จากการประกอบธุรกิจกำลังดีคืนดีวันตามชื่อบริษัท แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมารายการจะมีปัญหาถูกฟ้องดำเนินคดีอยู่บ้างก็ตาม เดือนนี้ช่อง ยี่สิบแปด ออนแอร์เป็นเดือนสุดท้าย โหนกระแสก็เช่นกัน คือโพสต์ข้อความสั้นๆในอินสตาแกรมของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ดาราพิธีกรรายการข่าวดังที่ชื่อว่าโหนกระแสทางช่อง ยี่สิบแปด ช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด ที่กำลังลาจอไปพร้อมกับการคืนช่อง สิบสาม และ ยี่สิบแปด ต่อสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช ตามที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้านี้สำหรับโหนกระแสเป็นรายการประเภททอล์กโชว์ข่าวของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ทุกสัปดาห์จะมีการเชิญแขกรับเชิญที่กำลังเป็นประเด็นดราม่า ทั้งจากวงการบันเทิงและข่าวทั่วไป มาพูดคุยเพื่อหาความจริงกัน รายการผลิตในนามบริษัทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แจ้งว่ามีรายได้รวม หกสิบเก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาทเจ็ดสิบสตางค์ รวมรายจ่ายจะไปโหนกระแสออกอากาศช่องไหน ช่วงเวลาไหนต่ออีกหรือไม่ คงต้องรอดูกันต่อไป